ได้ได้ได้
โอเคซ้อนเหมือนเดิม
ได้ได้ได้
เริ่ม
มา
จ้า
ถามถึงเพื่อนได้ไหมคะ
เพื่อน
พี่พีเคเป็นยังไงบ้างได้คุยไหม
เพื่อน
อ๋อไม่ได้คุย
คะ
อ๋อ
เลยนะสิ
เออ
ได้
ไม่ได้ติดต่อกันเลยใช่ไหมคะพี่
ไม่ได้ติดต่อเลยแต่ว่าติดตามอยู่ตามอ่าข่าวหรือว่ารายการต่างๆที่
เออ
พี่เขาไปออก
มีความเป็นห่วงไหมพี่เพชรเพราะว่าโดนหนักมากพี่พีเค
อืม
ก็เป็นห่วงนะ เออแต่ก็ไม่รู้จะจะยังไงเนาะ
อืม
เออใช่
ในฐานะผ่านประสบการณ์อันแบบโชกโชนผ่านข่าวมาสารพัด
เราเคยก็เคยโดนดราม่า
เออ
แนะนำให้เขาผ่านกับมรสุมไปได้ยังไงได้บ้าง
เอ่อไม่หรอกคือจริงๆอ่ะ จากที่เราเราเป็นกำลังใจให้พี่เขาตลอด
อืม
เราเราเป็นกำลังใจตลอดแหละแต่ว่า พอพี่เขาให้สัมภาษณ์มาทีไรอ่ะ นักข่าวเอาไปตัดออกมาก็เละทุกที
ตรงนี้เหรอด่าด่าด่านักข่าว
ไม่ไม่ ไม่รู้ว่าพี่เขาพูดผิดหรือเราตัดดีเกินไปทัวร์ก็ไปลงบ้านเฮียเขาตลอดเลยอะไรประมาณนั้นน่ะเราก็เลยแบบ ไม่ไม่รู้จะให้กำลังใจยังไงตอนนี้ใช่เหมือนว่าทำอะไรก็จะโดนโจมตี
อืม
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องนิ่งๆไว้ผมว่านะ
อืมอืม
ใช่ครับ
แต่จากที่ดูรู้สึกเหมือนพี่พีเคเขาเป๋ไหมคะหลังจากที่โดนเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
คือดูเป๋ดูเป๋แต่ว่า
ไม่มีที่
แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าตื้นลึกหนาบางเนี่ยเออหนังม้วนนี้มัน มันเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
แต่ว่าล่ะเหมือนมันกระทบกับงานเขาด้วยหลักๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลายคนก็แบบอาจเสียดายด้วยว่าเออความสามารถเขามันมันเยอะ
อืม
อ่าก็อาจจะอาจจะต้องให้เวลากับ กับประชาชน
อืม
สักนิดหนึ่งใช่ว่าจะให้โอกาสพี่เขาได้กลับมาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ก็เป็นคนที่มีความสามารถสูงคนหนึ่งมากๆในวงการใช่ครับ
อืม หลังเป็นข่าวคือไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันเลยนะพี่เนาะ
ใช่คือตอนที่ไปถ่ายที่บ้านพี่พี่พีเคเนี่ย อ่ะดราม่าก็มาลงผมไงจำไม่ได้
อ๋อ
บาลิซ่า
เหรอ
เออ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 
บาลิซ่า
เรื่องที่ไปแวบๆเอ่อที่ดินของน้องลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ เออ
เราก็เกือบ
เราก็เลยห่างเลยเหรอ
เราก็เลยนิ่งๆดีกว่า
เราก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วในช็อตนั้นเราก็ออกมาขอโทษอะไรไป
เออ เออ
อ่าใช่แล้วจากตรงนั้นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับพี่เขาเลยใช่
เออในใน part ของการเป็นแบบว่าคนในวงการในหน้าจออะไรเงี้ยพี่พี่พี่เพชรคิดว่าพอเราโตขึ้นการวางตัวหรือการพูดอะไรเงี้ยมันต้องระมัดระวังอะไรยังไงบ้างครับพี่
โอ้โห มันต้องผมว่าต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่า
อืม
อ่าใช่แบบ อ่าอย่างของผมเนี้ย ถ้าอยากจะ bad boy ก็ bad boy ไปเลย คือคนเขาคนเขาโอเคแหละถ้าแบบบอกว่าเป็น
อืม อืม
bad boy นะ
อ่า
ถ้าบอกว่าเจ้าชู้เลยจะเจ้าชู้ก็ไม่มีใครว่าหรอก
อืม
ถ้าไม่มีแฟนอ่ะอ่าแต่ถ้าเกิดมีแฟนแล้วไปเจ้าชู้ก็จะไม่ได้มันจะผิดมันจะผิดในยุคนี้มันจะผิดละ
อืม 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 อืม
คือผู้ชายเจ้าชู้มันไม่ใช่เอ่อ คนที่มันเท่เหมือนสมัยก่อนแล้ว
เออ
สมัยนี้มันต้องแบบรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ย
มาเดียวจะเดียว สุภาพบุรุษ
ทุกสมัยค่ะ
อะอะไรนะ
ต้องทุกสมัยหรือเปล่า มันต้องทุกสมั
ไม่นะ
<laughs>
ยหรือเปล่า
ในสมัยก่อนน่ะ
ความนิยมมันไม่เหมือนกันเนอะแต่ละยุค
อาจจะอาจจะโตมาโตมาในยุคที่แบบเอ้ยผู้ชายที่มีกิ๊กเยอะๆดูเท่
อ่า
อ๋อ
สมัยก่อนนะแต่สมัยนี้มีกิ๊กเยอะๆคือดูแย่
อ่า
เออ
อ่าคือดูแบบเออคุณถ้าคุณไม่พร้อมจะมีคนเดียวคุณจะ
เออ เออ
ไปมีหลายๆคนทำไม
อ๋อใช่
อ่าคุณก็
เออ
ไหม
คุณก็เป็นแบดบอยแล้วคุณก็
อืม
ไม่ต้องแต่ง
คุยหลายคนได้แต่ถ้าคุณมีแฟนก็อย่าไปคุยหลายคน
อืม เออ
อ่าแบบนี้สมัยสังคมมันเปิดแล้ว
ฮะ
ใช่
อืม
อ่า
กลายเป็นเรื่องที่สังคมเหมือนเขายอมรับไม่ได้ไปเลยกันเรื่องแบบนอกใจหรือว่าอะไร
มากขึ้นเนาะ
อืม
ก็ไม่ผมว่าไม่ถึงขั้นนั้นละนะน่าจะแบบถ้าทำอะไรคนเราก็ต้องมีทำผิดพลาดกันบ้างถ้าผิดพลาดแล้วปรับปรุงแก้ไข ก็ก็น่าจะได้อยู่
อืม
อ่าไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า เออเออก็หนักอยู่นะเออเออมันก็หนักอยู่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าพอดีคู่ผมไม่เป็น
อ่า
เออ
อ่าพอดีคู่ผมไม่เป็นว่ามันของผมมัน แยกกันเพราะว่าเอ่อความคิดไม่ตรงกัน
อืม
อ่าก็เลยไม่รู้จะคอมเมนต์ยังไงกับเรื่องนี้
เออ
ใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นจบไปเรื่องลูกเขียนจดหมาย
อ่ะถามเรื่องลูก
อ่ะ
ให้ป๊าป๊า
ให้ป๊าป๊า
เขียน ครับผมไทก้าคือ
เอาอันเนี้ยเอ็นดูมากเลย
ใช่คือเราจะชอบบอกว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยช่วยแบบมา bye bye หน่อยว่า
อ่าอ่า
ป้าป๋าจะไปเที่ยวแล้วนะ
จะไปไหน
อ่า
แต่บอกทีไรก็ไม่เคยมาเลย
อ่า
อืม
เพราะว่าเขามาทีไรจะร้องไห้
อ๋อ
อ๋อ
ไม่อยากไม่อยากจาก
อืม
เขาก็เลยใช้วิธีว่าเอาวะงั้นเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้พ่อละกัน ตอน
อ๋อ
ลายมือสวยเชียว
เช้า เออมันจะ
ลายมือดูเกียร์
เขาจะให้กิ๋มเนี่ยเขียนให้
อ่า
ข้างบนแล้วเขาก็เขียนเองข้างล่าง
เป็นลายเซ็น
ใช
เอ่อ
อ๋อจริง
อ่านแล้วเป็นยังไงคะ
อ่าแล้วเป็นไงฮะพ่อ
อ่านแล้วก็ยิ้มอ่านแล้วก็ยิ้มถึงความแบบ อ่าบอบบางของลูกตัวเอง
เออประโยคมันสวยงามมากเลยอ่ะ
เออ
ใช่ใช่เขาแบบเป็นเด็กที่แบบอ่อนโยนมากอาจจะแบบได้แม่มา
เออ
คือแม่เป็นคนอ่อนโยนแล้วก็แบบ
เออ
บอบบางเออลูกก็จะได้แบบนั้น
ไทก้าตอนนี้คืออยู่กับนิวเคลียร์เป็นหลักใช่ไหมพี่เพชร
ไม่สิเท่ากันเหมือนเดิม
หรือว่าสลับ
อยู่บ้านยังอยู่บ้าน
เหรอ
เท่ากันเหมือน
แล้ว
ด้วยกัน
เดิม
แล้วไทก้าได้อะไรในความเป็นเราไปบ้าง
รักรถ
ไม่มีเลยไทก้าไม่ชอบรถ
อ๋อเหรอ เอา
เออ
ใช่อืมขอคิดก่อนนะ
<laughs> ต้องคิดได้เหรอพ่อ
เอาเหรอ
อาจจะอาจจะเรื่องของอ่าดนตรี
อ่า
ศิลปะเรื่องเรียนเรื่องเรียน
อ่าเออ
เรื่องเรียนเรื่องกีฬา แล้วทุกอย่างที่ผมทำวัยเด็ก
อืม อืม
ปัจจุบันก็คือทำแล้วเขาก็ไปเรียนฮอกกี้
อืม
ไปเรียนวาดภาพอ่าเรียนเทควันโดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเขาขอเองหรือว่าว่าเรา
อืม
ไม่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 เราเราต้อง
แนะนำ
เราต้องสนับสนุนไปชี้นำไป
นัด ก่อน
เออ
เตะบอลอะไรก็ต้องชี้ไป
เออ
อ่า
ใช่ถ้าถ้าไม่ชี้ก็เล่นเกมอยู่บ้านทั้งวันน่ะ
ไม่ออกไปไหน
เออไม่ออกไปไหน
แล้วแล้วชอบอันไหนสุดแล้วชอบอันไหนสุด
เห็นพี่ก้าไปทำกับกับน้องด้วยเห็นไปเล่นแบบไอซ์
ครับ ใช่ครับเล่นไอซ์สเก็ตใช่ครับก็ แรกๆเด็กก็ไม่ชอบหรอก
อ่า
เพราะว่ามันยากมันไม่เหมือนวิ่งเท้าเปล่า
อืม
พอไปวิ่งบนไอซ์สเก็ตแล้วมันวิ่งไม่ได้
เออ อืม
เขาก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่ามันไม่น่าสนใจ
อืม
แต่เราก็บอกเขาแหละว่าเห็นไหมเนี่ยพี่คนนี้เป็นทีมชาตินะอายุมากกว่าเธอแค่ปีเดียว
เออ
วิ่งเป็นจรวดเลย
เออ
เขามาวิ่งทุกอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวหนูก็วิ่งได้
อืม
แรกๆเขาก็ร้องไห้ไปวิ่งไปนะแต่ตอนนี้พอเขาวิ่งได้แล้วแล้วมีป้าที่อยู่ในลานน้ำแข็งชมเขาว่า
อืม ค่ะ เออ
เล่นเก่งจังเลยเขามีความรู้สึกฮะมันสำเร็จแล้วเหรอ
มันพราวมันพราว
เออมันมันสิ่งที่เขาฝึกมามันมีคนชมแล้วอ่ะ
เออ เออ
เพราะว่าถ้าพ่อแม่ชมเขารู้สึกเฉยๆแต่ถ้าคนอื่นชมเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง
อืม เออ
อ่าเพราะคิดว่าพ่อแม่ชอบอวย
คือสอนเขาเองเลยไหมคะพี่หรือว่ายังไงสอนเขาไปลงไปมือไปสอนเขา
<laughs>
อ่าของพี่เนี่ยจะให้เรียนกับคุณครูหนึ่งชั่วโมงแล้วพอหมดชั่วโมงพี่จะมาสอนต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง
เองเลย
อ๋อ่
ใช
อ่ะค่ะ
ตอนตอนนี้คือ มองทิศทางลูกไปทางในทางไหนคะพี่เพชร
ของผมว่าเนาะมองว่าเขาออกไปทางแบบเด็กสายศิลป์นะ
อืม
ชอบศิลปะชอบวาดภาพระบายสีปั้นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรเงี้ยใช
ค่ะ อืม่ ก็ support
อืม
พร้อมสนับสนุนใช่ไหมคะ
สนับสนุนเลย
มีความเป็นห่วงอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่คุณพ่อต้องดุอยู่ไหมฮะ
ดู
เหรอ
ล่าสุดนี่เพิ่งโดนตีไปแบบยก
เรื่อง
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ได้ตีมานานละเปิดเทอม
เออ
เปิดเทอมขึ้นประมาณเหมือนอะไรนะอนุบาลเหรออนุหรือ
เตรียมอนุบาลหรืออะไรเตรียม
เอออาอัน
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลหนึ่ง
เขาเรียกว่า year one
เยาวานอ่ะ
อ่า
ไอเราก็จบโรงเรียนวัดฝรั่งมามันก็ไม่ได้มี year one เออ
เออเออ
อารมณ์เหมือนปหนึ่งแหละ
เออคล้ายๆอย่างเงี้ยพอขึ้นมาปั๊บมันต้องมีการบ้าน
เออ อืม
พอการบ้านกลับมาเนี่ยการบ้านมันเยอะ
อืม
แล้วเป็นวันศุกร์ ครูให้ส่งวันจันทร์
ค่ะ
ลูกผมก็เอาละ พรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกัน
เออ
อ่ะวันเสาร์
นึกออกไหมเราก็ เอางั้นเหรอไม่ทำวันนี้สักนิดเหรอ อ่ะงั้นทำวันนี้นิดนึงแล้วพรุ่งนี้ทำอีกนิดนึงแล้ววันอาทิตย์ก่อนนอนก็ทำอีกนิดนึง
เออ
พอเราฟังปุ๊บเรารู้สึกว่ามันเป็น condition ที่ค่อนข้างยุ่ง
อืม
เราต้องเซตระบบมันตั้งแต่วันนี้แหละ
เออ
มึงจะมาทำศุกร์นิดเสาร์หน่อย
เออ
อาทิตย์กลางคืน
เออ
และต้องมาทะเลาะกันทุกอาทิตย์ที่มีการบ้านเหรอ
ทุกวัน
เออ
เราก็นั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งคิดเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เออ
สุดท้ายเราคิดใหม่เลย ป๊าคิดให้แล้ว
จัดระบบเลย
เลิกเรียนปุ๊บกลับมาทำการบ้านให้เสร็จแล้วค่อยเล่น
อ่า
ให้มันจบแล้วค่อยเล่น
feedback คือ
ร้องไห้ร้องไม่เอาทำไมต้องดุกันแบบนี้
อ๋อ <laughs>
ถ้าเป็นหมามีหมามีไม่มีทางดุหรอก
อ๋อ
นี่มีเทียบด้วยมี
เออ
เรียบ
เทียบ
รีบโทรหาหมามีก่อนเฮ้ยตอนนี้มันต้องเตรียมกันแบบนี้ว่ะ
เออ เออ
เออ
เพราะว่า
หมายถึงเราโทรเตรียมแบบนี้ก่อน
ใช่ว่าเออหมามีต้องให้ทำพรุ่งนี้แน่
เออ เออ
หมามีไม่ใจร้ายเหมือนป้าหรอกบอก
เออ
เดี๋ยวมึงดู
ดูเลย
กูกูป้อนข้อมูลมาให้แม่มึงแล้ว
<laughs>
ยังไงมึงก็ต้องทำวันนี้
อ่า
เออ
แต่เขาก็ไม่ยอมเขาก็จะดื้อ
อืม
เออสุดท้ายก็เอาไม้มาตีเพราะว่า
เหรอ
ไม้อะไรไม้อะไร
ไม้ตีแมงวัน
<laughs> ตีแรงไหมพี่เพชร
ไม่แรงไม่แรง
ตีให้แบบให้ให้รู้
เอาเอาเอาอีกด้านหนึ่งเอาอีกด้านหนึ่งมา
อ่า
ตีที่ที่มือนี้ปึ๊กแล้วเขาก็ร้องไห้ไปทำไป
อ่
อ๋อ
พอร้องไห้ไปทำไปทำแม่มา
า
อ่า
เออป้าป้าใจร้ายดุมากเลยตีบอกให้ทำการบ้าน
เล่นใหญ่เลย
เออ
มามีมาถึงปุ๊บเนี่ยเอามาดูสิลูกอุ้ยเขียนไม่สวยเลยเดี๋ยวลบใหม่แล้วทำใหม่ให้หมด <laughs>
<laughs> หนักกว่าไป <laughs> เออ
แม่มันมาถึงอุ้ยลูกอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออ
ลบใหม่ให้หมดแล้วตั้งทำใหม่อีกรอบ
เออ
ใช่
ร้องหนักกว่าเดิมไหม
ร้องหนักไหม
พี่
ไม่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 สุด
หลายๆ คนคุณแม่หรือว่าคุณหมอหลาย
อืม
ๆ ท่านก็จะแอนตี้การตีแต่เรา
ครับ
เออ
มองเห็นประโยชน์อะไรหรือว่ายังคงใช้วิธีนี้อยู่กับกับบ้านเรา
เออคือไม่ได้ตีนานมากแล้วแต่เป็นคนที่แบบ
อืม
จะให้เวลาหมายถึงว่าลูกผมอะมัน
อืม
มันลองของอะ
อ่า
เออ
เราจะเราจะพูดดีเอ
เริ่มท้าทายแล้วอืม
อเราจะพูดดีๆสักประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่า
ถ้ามันพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย คว้าไม้ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเอ้ย
<laughs> ตั้งท่าเหรอ
อ่ะโอเคโอเคยอมดิวยอมดิว
อ๋อ เออ
แล้วพอวันรุ่งขึ้นมาดิสนีย์ลูกน้องอุ้มมาเล่นที่บ้าน
ฮะ
ก็ถามดิสนีย์เรียนห้องเดียวกันนะการบ้านทำเสร็จยังดิสก็บอกว่ายังไม่ทำเลย
เอา
เออ
มันเยอะมากเลยลุงเพชร
เออ
ก้าก็บอกว่า เฮียทำเสร็จแล้ว
แล้วเออ
นี่
เดี๋ยวเฮียจะสอนนะ
เอ
เออ
ผมก็เลยบอกโอ้ยกว่ามึงจะทำเสร็จมึงโดนตีมไม่ไล่เขาฟังอ่ะ
อ
อย่าเอาเรื่องนั้นไปบอกน้องสิ
<laughs>
เออ
อ้าวอุ้ยแสบเหมือนกันนะ
เออมันแสบมันแสบ
เออ
อย่าเอาเรื่องนั้นไปบอกน้องสิเออ
เออแต่ในการตีของพี่เพชรคือเราไม่ได้ตีด้วยอารมณ์แต่เราเป็นตีจากการแบบเป็นแบบมีเหตุผลของเรา
ใช่ใช่เหมือนเหมือนให้เวลา
อืม
คือถ้าเกิดคุณยังไม่จบตรงเนี้ย
อืม
เราก็คงจะต้องมีการทำโทษกันเกิดขึ้นแล้วนะ
อ่า
อ่า
แล้วหลังจากนั้นน้องก็คือกลับมาวันศุกร์ทำเลยไหมคะหรือว่าในในแต่ละ
ทำเลยทำเลยทำเลยไม่มันเพิ่งเกิดศุกร์ที่แล้วเลย
ทุกทุกครั้งเลย อ๋ออ๋อ
อ่า <laughs> สดร้อน
สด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 
สดสด
ร้อน
สดสดใช่
ก็
เออ
อ๋อ
สดสด
มันก็เหมือนเป็นการเซตระบบสร้างวินัยให้กับลูกไปเลยว่า
ให้ผักเขา
ใช่เขาจะได้รู้เลยว่าถ้ามีการบ้านปุ๊บกลับมาสิ่งแรกต้องทำคือการบ้าน
อืม
หลังจากการบ้านก็จะไปทำอะไรไม่ทำ
อืม
ไม่งั้นต้องมาต่อรองป้าขอกินข้าวก่อน
เออ
อืม
ป้าดูทีวีเสร็จแล้วค่อยไปทำได้ไหมมันเราไม่อยากมาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้
อืม
อยากให้น้องมีระบบใช่
อืมโอเคขอบคุณค่ะพี่เพชร
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ครับ
เมาลูกฉับ
นี่แหละ
สายตามองนะ